ทำกบยางโมกลับแบบสีทูโทน มีวิธีทำอย่างไร อยากรู้ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับนานาทุกท่านมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมน้า Pe หนึ่งเดียว ช่องคนที่ชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับผม ถ้ามาเจออยู่มุมนี้ไม่มีอะไรครับ ก็มาสอนนานามือใหม่ทำเหยื่อเช่นเคยนะครับณจุดนี้ถ้าใครติดตามคลิปผมอยู่ก็จะรู้นะครับว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่ผมสอนทำเหยื่อปลอมนะครับสำหรับนานาท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆมีประโยชน์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับ ก็จะพามาทำกบยางโมกลับแบบทูโทนนะครับ แบบทูโทนคือยังไงคือ ก็คือแบบสองสีในตัวเดียวนะครับ กบยางโมกลับแบบทูโทน หรือว่าแบบสองสีในตัวเดียว มีวิธีทำอย่างไรตามไปดูกันเลยครับผม ก็สำหรับตอนแรกเลยก็คือเราต้องมีโมกบยางเราก่อน เป็นโมกลับด้านนะครับ เราจะทำเป็นแบบทูโทนกัน เอาไม้เสียบตูดอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มาเริ่มขั้นตอนกันเลย เราจะใช้สีแดง เราก็จุ่มโมเราลงไป แต่อย่าจุ่มหมดทั้งตัวนะครับ จุ่มลงไปแค่ครึ่งตัว เราจะเอาสีแดงเยอะขนาดไหนก็จุ่มประมาณนั้นนะครับ เริ่มจุ่มกันเลยครับแล้วก็สะบัดน้ำยางออกหน่อยนะครับ ดูให้เรียบร้อยว่า ยางเรามันไหลเข้าไปตามร่องที่เราต้องการให้เข้าหมดทุกที่หรือยังนะครับ เช็คดูนะครับ ขั้นตอนการจุ่มโมกบยางนี่คือแนะนำอย่าให้มีฟองอากาศเลยนะครับ ถ้ามีฟองอากาศแล้วเวลาลอกออกมา ชิ้นงานจะไม่สวยนะครับ สีแดงนะครับ เราก็จุ่มลงไปในน้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อให้สีแดงมันเซตตัว ก็สะบัดน้ำส้มสายชูออกนะครับ เป็นขั้นตอนปกติฮะ เวลาเราจุ่มน้ำยางพาราแล้วเราต้องไปจุ่มในน้ำส้มสายชูนะครับ ปึ๊บ ก็ ปล่อยทิ้งไว้ให้สีแดงนี่แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาทำกันต่อนะครับผม หลังจากที่ สีรอบแรกเราจุ่มไปเรียบร้อยนะครับ สีแดง แล้วก็มาเริ่มขั้นตอน ต่อไปกันนะ ผมจะใช้สีที่สองผมใช้เป็นสีเขียวนะครับ เพื่อที่มันจะได้ตัดกันเยอะๆหน่อยหนึ่ง จะได้ดู โดดเด่นนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยฮะ สำหรับสีเขียวนี่นะครับ สีรอบสองนี่เราไม่ได้จุ่มไปหมดทั้งตัว นะครับ เราจะจุ่มเอาเฉพาะ ท่อนจากสีแดง มาหาตูดที่เรายังไม่ได้จุ่มนี่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราจุ่มลงไปหมดหมดตัวเลย สีแดงเนี่ย เวลาเราลอกออกมาแล้ว มันจะดูไม่สดนะ มันจะมีสีเขียวไปแทรกอยู่ข้างใน แล้วมันจะดูไม่สดนะ เราก็จะจุ่มเฉพาะตูดนะครับ ตอนนี้สีผมเหลือน้อยนะฮะ ผมก็จะใช้วิธีการเอาไม้เท้านะครับ สีเหลือน้อยมากนะครับตอนนี้ สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ เอาไม้ทานะครับ จุ่มแล้วก็ขึ้นมาทา จุ่มแล้วขึ้นมาทา เดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะครับ สีผมใกล้หมดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ผสมใหม่ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ แต่วิธีนี้ก็ดีนะ คือสีเรามันจะไม่เลอะไปหาสีแดงนะฮะ มันจะอยู่ที่ มันจะอยู่แค่จุดที่เราต้องการให้มันอยู่นะฮะ เพราะว่าเราจะทาเอานะครับ ก็ทำอย่างนี้ฮะ ทำไปเรื่อยจนทั่วนะครับ ถ้าสียังเหลือเยอะก็จะทำง่ายฮะ แต่นี่สีผมมันใกล้จะหมด เวลาจุ่มทีก็มาได้แค่นิดเดียวฮะ ใช้วิธีการทาเอาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าทั่วเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแดงกับเขียวอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ เวลาเรา เพราะว่าเราทานี่มันจะไม่ได้เคาะเยอะนะครับ มันจะติดไม่เยอะนะฮะ ก็ออกแค่นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ไปจุ่มในน้ำส้มสายชูเหมือนเดิมนะครับผม จุ่มหมดเลยครับ แล้วก็มาทำการ สะบัดน้ำส้มออก รอน้ำส้มแห้งครับ แล้วมาตามกันต่อว่าจะมีขั้นตอนต่อไปยังไง เริ่มรอบต่อไปกันเลยครับ ก็ เป็นสองสีนะครับ คือไอ้สีที่เราจุ่มนี่เป็นสีผสมน้ำยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าสีธรรมดาเฉยๆนี่นะ สีผสมน้ำยางเรียบร้อยนะฮะ เป็นน้ำยางผสมสีนะฮะ สีแดงสีเขียว แล้วรอบต่อไปนะฮะ ผมจะเริ่มเป็นสีขาวเลยนะครับ คราวนี้ก็จุ่มลงไปในสีขาว สีขาวนี่เราจะจุ่มหมดทั้งตัวเลยนะครับ ก็จุ่มลงไปฮะ แล้วก็ ทำการเคาะน้ำยางออกหน่อยนะครับ จะได้ไม่หนามากเกินไป ก็จุ่มในน้ำส้ม สายชูครับ เพื่อให้น้ำยางเซ็ตตัวนะครับผม ก็สะบัดน้ำส้มออกหน่อยนะครับ รอแห้งแล้วมาติดตามกันต่อครับผมคุยกันต่อเลยครับ หลังจากที่ น้ำส้มสายชูมันแห้งไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาลงสีขาวรอบที่สองกันนะครับผม ก็จุ่มไปทั้งตัวครับ จุ่มลงไปทั้งตัวธรรมดาเลย แล้วก็เคาะออกสะบัดออกนะฮะ ปุ๊บนะฮะเรียบร้อยก็จุ่มน้ำส้มสายชูครับผม สะบัดน้ำส้มสายชูออกนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้แห้งนะครับ แล้วมาตามลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าลอกมาแล้วสีจะสดจะสวยไหม ติดตามกันต่อนะครับผมครับผมหลังจากที่ มันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะพามา แกะดูกันนะครับว่าที่เราทำไว้เป็นแบบทูโทนนี่สีจะออกมาสดมาสวยขนาดไหนนะครับ ตามมาลุ้นกันเลยครับ ตัดออกมาแล้วนะครับ ลอกกบยางโมกลับก็เช่นเคยครับ กลับให้ด้านในมาอยู่ด้านนอกนะครับ โดยการหมุนออกมานะฮะ ดีดกลับ หมุนออกเลยครับหมุนออกเลย หมุนให้ไหลออกไปด้านหัวเลยทะลุออกด้านโต๊ะ ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ แดดมันส่องหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียว สีสดครับสีสดสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ก็เหลือทำลูกตาสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแตะลูกตาสักหน่อย จะได้ดูสวยงามนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ ลองพื้นสีขาวลูกตาไปแล้วนะครับก็จะแตะสีดำช่วงบนนะฮะ ทำให้ตาดุๆหน่อยหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นอันว่าสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ที่เราทำกันมา ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เป็นกบยางแบบทูโทนนะครับ สองสีในตัวเดียว นานาท่านไหนชอบสไตล์อย่างนี้นะฮะ ก็ เอาไปทำดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณมากๆครับ